มาทุกคน กินผัดหมี่นำกันมื้อนี้ ตอนเช้าๆ
แต่ว่าบ่แซ่บนะ กินเบิดบ่ล่ะ น่ะ น้ำมันน่ะ มึงแน่ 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 มันงูใช่ มันเฮ็ดให้เอฟซีมึงน่ะ โอ้ เฮ็ดลงคลิป กินแซ่บนัวมันกิน โอ้ย ที่เรามันโอ้ย มันเฮ็ดให้เอฟซีเบิ่งเลยล่ะ มันได้หยุมปากมัน ถามมึงเบิ่งแน่ ตั้งกล้องใช่ไหม คน อีตานี่ก็ทานตะลุอีตานี่นะ เตะหันยังไม่ตีปากคอมันน่ะ ไปไตกูว่าอีตานี่ก็ทางอาจารย์